สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มาฮอดหลังเวทีแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮาเล่นอยู่
เอาก็น้ำ
อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดร้อยเอ็ดโพนทอง
เอามาให้ เดียวไป
ตำบลโพธิ์ทอง
มีทั้งอย่างขวดมีขวดกี่ทั้ง
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดหลังเวทีแล้วเด้อ แม่นมเมียแห้ง
ต้มปลาเด็กสมได้ไหม
หลังจากเมื่อคืนนี้
ปลาเด็ก
เฮา
ประเดี๋ยวนะ
ฮอดเฮียนจักโมงวะ
ว่าน้ำโค้ก แก้ว น้ำโค้ก
เฮาฮอดเฮียนจักโมงเหรอ
น้ำโคกแก้วนึง
บ่รู้แต่บ่รู้ว่าฮอดเฮียนจักโมงแต่ว่า หลังจากแสดงแล้วเก็บของขึ้นรถแล้วเกียบมันขับรถมาบ่ฮอด
น้ำเปล่ามา
มาบ่ฮอดบ้าน
น้ำเปล่า
แม่นมจวงได้ตั๋วไว้
มันจะปวด
คือ
เนี่ยจะเอาน้ำเปล่าบ่
บ่ แบบประมาณว่าขับรถมาแล้วคือจังลอยได้นี่
เดี๋ยวน้ำเปล่า
เปล่า
แล้วก็เป็นฟีลแบบ
เอาสไปร์มาแก้วหนึ่งแล้วกันน้ำเปล่า
อยากนอนตลอดเวลาเลย นะครับ มาฮอดแล้วบัดนี้ก็พากันหาข้าวกินพี่น้อง ไปสั่งนี่
หวานก็ปล่อยนะปลาเด็ก
อืม
คิดว่ากูเป็นใจเนาะครับ
โอ้ หวานคือแม่ค้าวะติ
คุณละเมีย
โลค่ะ
คุณละเมีย
มาเด้อพี่น้องคุณต้องกินหลายหลาย
ว่าตอนมุกเดียววันนี้
เกาเหลา อันนี้ผัดเขาเอิ้นว่าผัดหยังนี่
อย่าเด้อ
เขาตอนมุกแล้วแล้ว
แล้วก็ส้มตำจากฝีมือแม่เจ๊นมจวงค่ะ
ดีถ้ามันไหนสนั่น
มามามาพี่น้อง
ตำส้มได้สิว่าแซ่บ
ตกใจเบิดว่ามันผีมายืนค้ำแอวลอกจอกสิท่วงหยังบุเฮา
ทอดมีด
ผู้เฒ่าปากปลาแดก ข้าอยู่บ่ให้ทวง โอเคพี่น้องบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ปลาร้าแซ่บหลาย
ไปแล้วเดี๋ยวกินข้าวก่อน
ปลาร้าต้มแซ่บไอ้ฟ้าเบิด